โอ้โห อยู่ครับตรงนี้ อาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะมันใกล้จะมืดแล้วครับ โอ้ยกัดเน้นๆเลยครับไม้เดียวเอง นะครับ ตอนมืดนะครับตัวนี้ไซส์ ใกล้โลเลยนะครับตัวนี้ อาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามันผมตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับก็สลัวจะมืดอยู่แล้วครับ นะครับ ตัวนี้ไซส์โลเลยนะครับผม ปลาช่อนนะครับ กัดสายแก้คันจิ๋วสีเหลืองนะครับ ตีขึ้นตลิ่งนะครับแล้วก็ลากลงมานะครับก็ปลามันอยู่ตรงนั้นพอดีเพราะช่วงเย็นๆเนี่ยส่วนมากปลามันจะเข้าชายตลิ่งนะครับ แต่สังเกตว่าตรงนี้นะครับเป็น เวิ้งๆแบบนี้ครับเป็นหลุมๆเป็นเวิ้งนะครับปลามันจะเข้าไปแอบอยู่ชายตลิ่งนะครับให้เราตีขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ลากลงมา เป็นช่วงเย็นนะครับก็อาจจะ เห็นภาพไม่ค่อยชัดนะครับ <laughs> มันใกล้จะมืดอยู่ครับกำลังว่าจะกลับบ้านพอดี มันกัดซะก่อนครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ปลาช่อนครับไซส์สวยทีเดียวครับ สายแก้คันจิ๋วครับผม สุดยอดมากครับ